อุ้ยเขาเอาเดี๋ยว เอาวางตรงนี้ไหมล่ะเพราะว่า เพราะว่ารถชอบมาขนของ คอนแทค ยอม
ยิ้มหวานยิ้มหวาน ยิ้มหวานเออ
ยิ้มหวานหวาน
เออ โอ๊ย
โอลิบอกมาอย่าเมน
เอออย่าเม็ดเยอะ
เป็นโฟโต้เนอะก็ต้องถ่าย
อีควาย
โอ๊ย มันจี้อ่ะ มันจี้อ่ะ เออ
ไม่ส่งไปต่อเลย
ดอกแถวกูขาดหมด
สีโอรสจ้าน้องสวยจัง โอรสไปแล้วห้ากระป๋อง
ไม่แต่เราไว้ตรงนี้ใช่ไหม
แป๊บนึงถ่ายรูปก่อนมาเลยกัน เป็นโฟโต้
มาลุงแล้วกู
อันนี้เราใช้ได้ประมาณสี่ใช่ปะ เยอะเลยแต่ก็ดีนะ กระทะ
อ่ะเสิร์ฟก้าแล้ว
เอาประมาณสี่บ่ายสามสี่โมง
เอาไว้นี่ก็ได้เนาะ ต้องยิ้วไปยิ้วมาเนาะ แล้วพอรถมาแล้วก็เอื้อมง่าย อู้เดี๋ยวไหลก็
วางให้เป็นระเบียบนะ
หมดแล้วเหรอ
ไปอีกเดียว
ยิ้มยิ้ม
เร็วเร็ว
เลิกถ่ายได้แล้ว
คนละสองอันไง
เลิกคอนเทนต์กันเนาะ
อะไรอ่ะ โอ๊ย
มามา
วัน ได้ค่ะ
สีเหลืองสีเหลืองมาแล้ว
อันนี้ไปอันนี้ขนไปนะวิ
ถังใหญ่เอามาวางนี่ไหม วิกล้องสวยอ่ะ ถังกลางๆ ที่เขาบอกว่าไม่ไม่ไม่
มึงอะไปไกลๆเขาบอก
อุ้ยกินน้ำหาย เออแต่กิ๊บ เมมเยอะเกินถ่ายเพื่อนขาสั้นดิ
โอ๊ย
กล้องลงลงไหนให้มันขายาวๆ ไม่ปุริมากดกล้องลง เดี๋ยวมึงจะโดน
อะไรดีหลุดก็ว่าดี แต่สปอนเซอร์ไม่ได้นะครับ
ต่อต่อสู้สู้
ไปแม่ต่อไปอันนี้
สามารถเก็บสีได้ปะ
เก็บได้
อันนี้ดีนะ
นี่แต่
แม่คงไม่อ้วนขนาดนั้นหรอก
มาเฮ้ยขนาดนี้ ตาตาระวังชนซีซี
อ่า
ซี
ดีแม่
แล้วเราไม่ช่วยเขาหรอ นี่จ้านี่ไง เดี๋ยวมันวุ่นวาย อ๋อเดี๋ยววุ่นวาย ตีมันผุพังแล้วอ่ะ ตีมันแบบผุพังนิดหน่อย
ฮะใครอ่ะ
นางฟ้า
อื้อหือนางฟ้ามาก
ยังไม่ต้องถ่ายกระเป๋าก่อน
มาร์ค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  อุ้ย เอา
เอ้ย
มึงแรงทำไมอ่ะ
รับสิ รับโทรศัพท์กูสิ ปิดไม่
ไม่ได้จดด้วยใช่ไหมว่าไหนขายไม่ได้จด
ทำไมหน้าเหมือนกันเลยสองคนนี้
ใครสามารถจด
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนไม่จริงอ่ะ
พี่ พี่ พี่ครับ พี่ พี่เสื้อดำ
มาดูทางฝ่าดูเขาแต่งตัวชิลของเขา
ฮะ
เก็บอันนี้ให้เขา
ได้
ไม่มีขนมปังเลย ต้องมีขนมปังนะ
ไม่เอาค่ะ
ใส่เสียอย่านะต้องบินแล้ววะ
อีเหี้ย
ทุกจังหวะ นิยามของเขาว่าประเทศได้
ไว้ขนส่งข้ามแดน
ไม่หนักไม่งง
จริงนี่ขนของเยอะแล้วนะ ไม่เยอะละ
โอ้ยเบาๆนะให้บอกว่าน้องเพิ่งใช้ครั้งแรก
เธอทั้งกระเป๋าอ่ะ
ยังผ่อนไม่หมดเลยหรอ คุณน้องเพิ่งใช้ครั้งแรกเดี๋ยวเดี๋ยวมันบุก
เอาล้อมาไว้ข้างนอกไม่ดีกว่าเหรอ
ถามจริงของเธอคนเดียวเหรอ
ใช่
ที่เธอแบกมีกี่ใบ
อ๋อ
อันนี้
สองใบ อันนี้โน้ตบุ๊ก
เป็นแนว
อุ้ยเราเอาโน้ตบุ๊กไปแล้วเราไม่ต้อง
บอกไม่พี่
ไม่พลิกเดี๋ยวพี่ทำให้ใจเย็น จะไปพลิกได้ไง
น่าทำให้ไซเวอร์
โอเคกฎหมายประเทศไทย
เออ
ไหนขอชูชูไว้ดูหน่อยพกอะไรมาบ้าง
นี่ นี่ก็เสร็จ
เมื่อกี้พี่ดีใจที่ว่าคันนี้จะช่วย
อ้าว
นึกว่ามาด้วยกันนะเนี่ย
ไม่ใช่พี่มาถามแล้วบอกน้อง
เขาเป็นคนชมรมนี้
อันนี้ของอาสา
เหลือจะเชื่อจริงๆเลย
ใครมาเร็ว คนข้างหลังด้วยเร็วๆมา ให้มันสวยๆหน่อย
เหลือจะเชื่อกับ
ประเทศ ไปประเทศอะไรครับ ประเทศอะไร
ออสเตรเลีย
import ดา
อะไรถ่ายอะไร
ดูนะ
นี่
อะไร
แม่เขาบริการดีมากคุยดีมากคุยง่ายมาก
เออโอ้
คนถ่ายคอนเทนต์นะ นี่ต้องถ่ายช็อตนี้
อันนี้
หนึ่ง
เออ
มึงคิดว่า
ต้องนอนสวยขนาดนี้เหรอ
มึงว่าน้องข้างนอกงงไหมอ่ะมึงดู
หนูต้องนอนเหมือนเพิ่งตกตกตึก
พยาบาลค่ะ
พยาบาลปั๊มหัวใจปั๊มหัวใจ
พยาบาลจิ้มนมคนป่วยทำไมคะ
อุ้ยจับนมทำไมเนี่ยบ้าบอนิสัยไม่ดีโรคติด
โอ้โห
ขอฉันแต่งงานเลย
เอาที่สามมาสู่ข่าวเดี๋ยวนี้
อ๋อเครื่อง เอ อี ดี
ให้ดูแล
เคยดีกว่า
ถามตัวเองก่อนทำไมต้องดูถอด
เออ
เนี่ยถ้าทำไม่ดีอ่ะ
เขาอาจจะทำให้มันเล็กที่สุดอ่ะ
มันเหมือนกรีดแล้วก็แบบยัดยัดเข้าไปแล้วมันก็แบบมันก็สมานกันเองอะ ต้องรอเวลา แต่ผ่าเบนนี่ ได้อยู่นะ
เขาบ้าของกับรถ
โยแมน
มชบด้วยนะ
มชบด้วย
เอาไปเลยค่ะเอาไปอีกเลยรับหลังได้ สู้อีดอกมันหน้าหรออีเหี้ย พอต่อหน้าเอาไปเลยค่ะเชิญค่ะอ๋ออ๋อขอบคุณมากค่ะไม่เป็นไรค่ะ
พอต่อหน้าว่าไงนะขอขอสีได้ไหมคะ
ได้เลยเอาไปเลยค่ะ เอากี่อันค่ะเอ้ยยกเลยเชิญค่ะ
เอาเพิ่มไหมคะ
เออ
เอาเพิ่มเอาเพิ่มได้ไหมคะ
แต่มีแต่สีโอรสเลยนะขอโทษที
อ๋อโอเค
เจ้าใช่ไหมเออ
โอรสก็ได้
เออเอาไปเลยค่ะ
รับหลัง
อีเหี้ยดอกทองเอาของกูไปหมดแล้วกูจะเอาอะไรไปทำค่ายล่ะ
สรุปโอรส
มันถ่าย ถ้ามึงเอาลง อัดกันเป็นโอ่งเลยนะโอ่งนี้ปอบอ่ะสอง
อ่ะ
หมดแล้ว
แต่นังเบียดกันเหรอ
นั่งนั่งโทรศัพท์
มีของเหรอ
จริงๆอ่ะเราต้องได้รู้อันนี้แต่ว่าอันนี้เขาเอาไง
อ๋ออีมู
เอาเหรอ
ให้ได้ไง
หยิบถุงเซเว่นมาสิ
เย้ไปน้อง ถุงเลยเป็นยิบไปน้อง
อ่ะมีอะไรบ้างเนี่ยในนั้นน่ะ
ทำไม
พกมาหมด
มีปากกาดินสอถุงนอนค่ะ
เออ
เก้าอี้ค่ะ ไอ้นี่ค่ะ นี่ราวค่ะ
ครบเซ็ตกูไม่ต้องทำอะไรละ
นี่มีหมวกด้วยค่ะ
เออ
มีแค่นี้แล้วค่ะ
โอเค เออ ยัดไปได้ไงวะ
เจอ เอาไปกี่อันเอาไปกี่อัน
เอาไปกี่อัน
เอาไปกี่อัน
เอาไปกี่อัน เอาอะไรมีไหม
เอาใส่
มันมีสามมันจะกี่อัน จบเอาไปหมดแล้วถ่านมันมีไหม
โอ้ยมันมีสามมันมีสาม
เรื่องอันนี้ใช้ไม่ได้
อ๋อทำไม่ได้ แล้วแล้ว
ถ่านล่ะ
แล้วไอ้ลำโพงนี้ต้องเอาถ่านไปด้วยป่ะเสียบชาร์จเลย
มันเสียบชาร์จค่ะ
ไม่เป็น
ไม่แล้วถ่านมันมีไหม
ถ่ายมา
เปิดกล้อง เปิดกล้อง
ถ่ายมา
นี่ นี่
ถ่ายแล้วแป๊บนึงแป๊บนึง เอาเปิดวิดีโอ โอเคแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ โอ๊ย มึงก็รอก่อนสิมึง มึงก็รอก่อนสิเอออันนี้ อ่ะส่งรูปไปให้แล้ว ไม่มี
ก็กูเลยถามนี่ไง มึงก็ไปซื้อแซ่หาทันอยู่ตอนนี้อีดอก มันไม่มีเขียนอีดอก ห้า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 สามตัวตองห้า มันไม่สามเออ่ะ ไม่ใช่ เอเอปะอันนี้ปะสองเอ
เอเอทันเอเอ เอเอ
อ๋อนี่คุณเอาไปดูเซเว่นให้อีดอก เซเว่นมันก็ต้องรู้แหละมันฉลาดอีดอก
เอาเอาเอาตัวอย่างเอากี่อันเอากี่อันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอากี่อันเอากี่อัน
ตัวอย่างเอาเอากี่อันเกล
โอ๊ยซื้อมาเถอะ
เอาให้ครบ
เอ้ยเอ้ยถามแกให้หน่อย
เออ เออ ระวัง เนอะ
ฟรีค่ะ
ทำไมไม่มีมาสักสี่ห้าชุด
มันเสียแล้วก็เขาจะปริ้นได้ก็เกรงใจแล้ว
ทำไมไม่มีมาสี่ห้าชุด รปภทั้งที รอรอใช่ไหมเนี่ยไอ้นัทโทรตามมาอยู่ไหน ไม่บอก
บอกกลับมาช่วยคน
ทำทงทำ
ใจว่ารับรับหล่อหล่อหล่อก็ว่ามือซ้ายจะมาขอสอนมาไม่เย็นหนูเลย มาเอาอินลีมาเอาเลยได้เลยสิทาสิทามาสิทา จะมา
สวัสดีครับ
เหมือนมึงลืมของที่แบบที่อยู่บนรถอะที่อยู่ตรงนั้นอะ
เออ
เยอะกว่าคนอีกมั้งตรงนั้นอะ ไม่เห็นยายยี่สิบมามาล่างตรงนี้ คอนเทนต์อยากอยากได้ อยากได้คอนเทนต์ อยากได้คอนเทนต์ มึงหิ้ว มึงหิ้วกระเป๋าให้น้องซิมแกลากไปก่อนแกค่อยไปยกตรงนู้นเชื่อพี่มันจะหนักจริงๆแกแกแกลากไปก่อนแล้วเราค่อยไปอันนั้นตรงนั้น อยู่กันแค่อยู่กันแค่สามคนนะ วุ่นวายที่หมาย กระเป๋าสวยนะมันจะไปแอร์ ตอนนี้ฉันยังไม่มีใคร ใส่แบบนี้กำลังสบาย
ชอบแม่
ไปแล้ว
ของก็ลืมเอกสารก็ลืม ผ่านก็ลืม ลืมหมด
ไม่เตรียมเหี้ยอะไรกันเลย
อีแก้ว
จาก ลมอ่ะมาอะไรนะประตูวิภา
เออ อะไรวะ ป้า กูบอกเลยใช่ไหมว่าให้อาบน้ำ
ปัญหาคือแค่นี้ ปัญหาคือนี่ ถ้าเราทิ้งมันไว้เราก็ไม่มีปัญหา ถ้าเราทิ้งมันไว้เราก็ไม่มีปัญหา เราไป ไป
ไปเอามาเอามากระเป๋าแล้วกระเป๋าน้ำตาลมา แกจะได้ยกอันนั้นดี
เออ ยกไป ยกไปเร็ว
ไม่ต่อก่อนไปไปเนี่ย กูต้องเดินอ้อมเพื่อมาขึ้นบันได เลิศ เออต่อ ไปโต กี่ขั้นเนี่ยอีดอก
ๆขึ้นไปเลย ขึ้นไปกับน้องแล้ว
กูต้องรอด เลิศ เอออีดอก ไปสู้
สู้
กี่ครั้งเนี่ยอีดอก
สู้ เอาดิ ถ่ายในถ่าย มึงขึ้นไปรอน้องมึงขึ้นไปกับน้องเร็วๆน้องไปแล้ว อีปูลิม เดี๋ยวน้องมันไปแอบจ่ายก่อนแล้ว อุ้ย ไปตรงไหน
งง
ใกล้ถึงแล้วทุกคนดีใจไหม <laughs> โอ้
เหนื่อยจริง
โคตรดีอ่ะ ออกมา ประตูปิดแล้วสองทุ่มครึ่ง เดินอ้อมเพื่อมาเจอลิฟต์ที่ปรับปรุงบันไดเลื่อนปรับปรุง เหมือนผู้พิชิตอ่ะ ดีนะกูไม่อาบน้ำอีดอก
อาบน้ำทำไมเนี่ย ส่งแล้วนะ พี่อยู่ด้วย
ตื่นเต้นมากเพิ่งเคยนั่งบีสีแดงครั้งแรก <laughs> หน้าจอ ประสบการณ์นั่งบี
เป็นปอเต็กตึง
เป็นบอเต็กตึงไม่เอาหรอก
แล้วก็ถังออกซิเจน ไม่ไหวแล้ว เอา
โอเค
วัดภาษี ไม่เท่าอันนี้ค่ะ ติดกันสุดๆอืม
เก็ตอยู่ มีผ้าไหม เดี๋ยวกูจะชกหน้ามึงเนี่ย ไปหาผ้ามา
ก็ถ่ายเก็บไว้เป็นความทรงจำ เออ ไปแล้วนะ เออเอา ไหน เดี๋ยว
อะไรอ่ะ อุ้ยระวังระวังระวัง
เป็นไรอะคนนั้นน่ะ เออเยี่ยมมาก เอาหันหลังให้กล้องทำไมเนี่ย เออ งง bye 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 อ่าโอเค
เมื่อไหร่จะเปลี่ยนเสื้อ อันนี้ของใครอันนี้ของมึงอันนี้ของใครของฉันสามถุง ใช่อีกสี่ถุงสี่ถุงเนี่ยของฉัน นั่งไหน
ตา ไม่มีใครรู้
เอ้ยเป็นไรเป็นไรเอ๊ะ ลอง
มันรุ่นเฮดดีไงที่ไม่เคยเห็น
อ๋อเรื่องเฮดดีอ่าครับ นี่เอ้ยเอ้ยอะไรอ่ะ อ่าโอเคโอเค ออกก่อนอ่า
ร้อนไหม ยิ่งดึกยิ่งหนาวครับยิ่งดึกยิ่งหนาว อาจจะเจอฝนบ้างนะครับอาจจะเจอฝนบ้าง ขบวนรถนะครับอาจจะล่าช้าบ้างช่วงจากนครลพบุรีไปถึงนครสวรรค์อาจจะล่าช้าแต่ว่าไปทำเวลาได้ช่วงปลายๆก่อนนะครับยังไงก็ เป็นใช้บ้านเป็นลำปางพวกนี้รอเวลาออกครับแล้วก็ไปจอดรออีกทีครับคุณตา ลงข้ามคุณตาไปก่อนตลาดแม่ทาไอ้ท่ายภูสถานีเราลงนะครับ